เปลี่ยนไป
สุขสบายดีพี่น้องสวัสดีจ้าสบายดีสุขสุขคน เมื่อนี้อ้าวคือได้มาอยู่จุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ น้องทรายพามาเพิ่นพามาจักพามาอย่างพาหาหมู่บ่ คือมีแต่ผู้บ่าวแท้พี่น้อง เออ ตายแล้ว สัตว์สิเป็นจะได้เกิดขึ้นในมื้อนี้เหรอ พี่น้องบ่พี่น้องมื้อนี้กาแบบว่าอยู่ในบ้านนี่แหละแบบว่าน้องทรายข่อยน้องทรายข่อยแสดงเพิ่นแบบว่าพาแบบเอื้อยพาข่อยไปดีแน่ มาเล่นน้ำหมู่เพิ่นก็เลยพาออกมา แต่ชนะเนี่ยจักพายพาใครออกมากันแน่จ้า ก็มีแต่ผู้บ่าวรอๆนะจ้าพี่น้องจ้า นี่เฮ็ดหยังกันอยู่ ฮะ
กินกินรอบเลือด
กินกินหยัง
ซอยจุซอยจุ
เอาแน่ๆกินหยังกินหยัง
ซอยจุครับซอยจุครับพ่อแม่พี่น้อง
กินซอยจุ
อู้แซ่บหลายมันนี่นะ
ซอยจุกินแบบใด
กินแบบดิบๆเลยพี่น้องเลยพี่น้องเลย
มีแต่ผู้บ่าวนะจ้าโสดบ่ปะคะ
โสด
อ่ะซื้อหยังซื้อหยังแสดงแนะนำซื้อแต่ละคนก่อนซื้อหยัง
ต้ม
อ่าหันหน้า
ต้มห้ำหลอด ต้มห้ำหลอด
คือ มันย่อมาจากอย่างต่อมตอบอย่างก็
อย่าไปรู้เลย
ต่อเพื่องนั่น
<laughs> อันนี้คือน้องทรายอันนี้น้องทรายซื้อหยังคะ
ซื้อขน
เคยออกคลิปไปแล้วเธอหนึ่ง
ผลนะ
ขนหำขนหำ
อันนี้ซื้ออย่าง
ซื้อเบิร์ด
เบิร์ดเนาะ
หำใหญ่
สนิกาซื้อ
โนวา
โนวาบ่าวโนวานั่นเองค่ะคนบ้านบนคู่นี่แหละจ้ะคนบ้านของพลาเองแหละทั้งเบิดเนี่ยพี่น้อง กับแบบว่าเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสออกมาเล่นกับเพิ่น
สดสดสดนี่แหละเอานั่นดู
ก็จะได้ออกมาเล่นกับพวกเพิ่นกาน้องทรายพามานั่นเองไปฟังนั่นมีผู้ใดเด้
ถ่ายถ่ายคนดังไงเนี่ยคนดังไงเนี่ย
มีหลานเขยปะคะ
คนดังไฟ
คนดักไฟปะคะ อยากดังก็ต้องมาดังนะคะเออนี่เขาเรียกเขาเอิ้นว่าคนดังแท้จริงนี่คนดังนี่เห็นบ่เพิ่นดังอีหลีนี่เพิ่นดังไฟนี่ อันนี้เขาเอิ้นคนดังแม่นบ่เอา แม่นบ่คนดังอีหลีแม่นบ่นี่
แมนแมน
เออดังไฟ
โดดดังไฟเฮ็ดกิน
อันนี้ก็เป็นบ่าวเท
ประเทศ
อันนี้ก็เป็น ลูกหลานอะไรพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผู้บ่าวโอ้ย พี่ดอกกะซิมีแบบว่าความคิดว่าโอ้ยพอลล่าอย่าไปอยู่ในดงผู้ชายอะไรประมาณเนี้ยโอ้ยบ่ได้ละค่ะมีแต่ลูกหลานทั้งนั้นแหละค่ะพี่น้องจ๋า พอน้องพาออกมาเปิดกำลังกินข้าวกันมัวมันอยู่พี่น้อง ตายแล้วก็เธออยู่ในดงผู้ชายต้องทำยังไงคะ ก็คืออยู่ในดงผู้ชายนี่แหละค่ะผมมีสิทธิ์เห็นเอียงค่ะ แซ่บบ่ครับผู้บ่าว
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
ซ้อมไหมซ้อมไหม
ใส่พี่ดอกเบิร์กก่อนเราพอได้รอสุด อันนี้คือบ่าวโนวา คนบ้านบนคูนนั่นเองอันนี้คือบ่าวเบิร์ดนะคะกำลังหั่น
นี่
อ่ะยังมีเหลือจะตีเนื้ออย่าง
กินดิบๆกินดิบๆเลยพ่อแม่พี่น้อง
เนื้ออย่าง
เนื้องัว
หนึ่งวะ
เนื้องัววะ
เนื้องัว
เนื้องัว อันนั้นคือน้องเท่นะคะน้องเท่เนี่ยกำลังเรียนมัธยมปี
ไปยังหมดทุกครับมากินหนังกันนี่นะ
มสี่แล้วมสี่
จะเห็นไหม
อันนี้ก็คือน้องทรายของพลาเองนั่นเองนี่คนที่พาออกมานี่แหละนี่อยู่ดีมันก็พาสวดเอื้อยมานี่ปะเอื้อยออกไปหาโมคอยแน่มันก็เลยพามานี่พี่น้อง
เซ็ตแท้
ส่วนนี้ก็สิเป็นผู้บ่าวดูแลฟาร์มตอนนี้ทำมาอยู่ในฟาร์ม
เซ็ตแท้เซ็ตแท้มันนี่เซ็ตแท้
ผู้บ่าวฟาร์มนี่ดิผู้บ่าวฟาร์มนี่เอาเบิ้งผู้บ่าวฟาร์มรอปะคะ เอาทักทาย เอฟ ซี นะคะ
เออสบายดี
เผื่อมีคนมัก โสดปะคะ
โสดโสด
แน่ใจว่าโสด
โสดแต่ว่าเสียให้แล้ว
บ่แม่นว่ามีคนมาติดต่อข่อยบ้านแล้วเจ้าบ่โสดได้บ่ได้ได้
เสียให้มือตัวเองไม่เสียให้แต่มือเจ้าของ
นั่นแหละกระซอยเจ้าของดูโพดกาคนอื่นมาซอยแน่ เจ้ากระได เอาไปก็คือทีมงานของเพื่อนเนาะ ข้อหมายคือบริพลาออกมาคือออกมาในฟาร์มนั่นเองพี่น้องก็คือเป็นฟาร์ม ในหมู่บ้านของพลาสิมีฟาร์มพับหนึ่งที่เป็นเพิ่นแบบว่ามักแบบว่าเออผู้ใดก็ออกมา enjoy ได้มาเล่นมาหยังได้ก็เพิ่นก็สิมีจุดนั่งดื่มชมวิวจังซี่นะ มื้อนี้ก็อันนี้ก็คือทีมงานของน้องทรายเพิ่นพาออกมาก็คือเป็นหมู่ครูของเพิ่นนั่นเอง ทีนี้เขาว่าสวดเอื้อยปะเอื้อยออกไปเล่นปะก็เลยเอาได้ออกมากับเพิ่นนั่นเองเนาะพี่น้อง โอ้ยมาอยู่บ้านตั้งโดนพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ได้ออกบ้านอยู่ในกลุ่มของผู้บ่าวนี่นะพี่น้องป้าโพดโพ
วางกินดิบ
ผู้บ่าวกินดิบว่าซั่น ผู้บ่าวกินดิบนะคะแต่ไม่กินกระเทยนะคะขอบอกกินดิบอย่างเดียวนะจ๊ะแต่ไม่กินกระเทยค่ะ ป้าสะสะออดเอาไว้แต่ผู้บ่าว ผู้บ่าวไฟเจ้าคือขบิบขบิบมันตื่นข่อยบ่
วิบวับวิบวับ
วิบวับตลอด
กินหนังมันเนี่ยเหมือนกัน
<laughs> เมื่อนี้คอมเมนต์ต้องรัวๆเลยพลาบ่เคยได้มาในแบบนี้เมื่อนี้ออกมากับน้องทรายเด้อน้องทรายเพิ่นพาออกมาว่าเป็นทีมงานของหมู่เพิ่น และกะในมืองานเปิดโรงเรียนนะครับพี่น้องมืองานเปิดโรงเรียนที่พลาจัดขึ้นมาอาจสิมีทุ่มกลุ่มของวัยรุ่นกลุ่มนี้อาจสิไปได้เอาไฟก็ได้โอ้ยปวดโพ อาจสัญญาเด้อเมื่อเปิดโรงเรียนพวกเจ้าต้องไปแข่งบอลเลขกับพวกข่อยเด้อแล้วพวกเจ้าสิได้รางวัลข่อยจะเอาทีมงานของพวกข่อยมาแล้วเจ้าต้องไปแข่งกับทีมงานของพวกข่อยแล้วเจ้าสิได้รางวัล
มือใดมือใด
เดี๋ยวสิแจ้งมาอีกทีเป็นสนุกสนานเป็นมวลน้ำกัน มวลแน่นอนเป็นงาน enjoy งานสนุกสนานบ่ได้มีอย่างมากมาย นี่พี่น้องสุดท้ายพระลาก็มาเจอกลุ่มวัยรุ่นจะได้ไปจัดแจงในงานมือเปิดโรงเรียนนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละจะเอาไปแข่งกับพวกสมาชิก ของทีมพลานั่นเองพี่น้องโอ้ยไฟกัดจะเป็นเราปิดโพดโพเนาะ อ่าอย่าลืมนะคะมือเปิดโรงเรียนเขาต้องไปนะคะไปเล่นสนุกสนานน้องกันนะคะแต่ ทีมงานทีเคฟาร์มเขาสิบ่ว่างแล้วเนาะเพื่อต้องดูแลฟาร์มเนาะ
วางอยู่วางอยู่
ว่างบ่มือเปิดโรงเรียนนะ
แมน สละเวลาไป
แน่ใจนะ
เพื่อพลละโหลดงานนี่
เพื่อเจพลาเออ
แมน เพื่อพลละ
อย่าเด้อบัดหมดมือข่อยมาเสื้อแล้วเจ้าบ่ไปนะ เจ้าเสียนะ
งานนี้ผมมีแลนก็แล้วกัน
นี่เจ้าว่าออกซื้ออยู่นะเมื่อนั่นนะทีมงานข่อยมาลาแล้วก็ไปแข่งบอล
ผู้ดีเด้ที่
ไปแข่งตีบาร์นี่สินะ
ผู้ดีทีมหนึ่งเลยบ่เนี่ย
แม่ได้ทีมหนึ่งนี่ข้าเจ้าสนะเจ้าก็ได้รางวัลจากพวกทีมงานของพวกข่อย ก็ถือว่าบ่หน่อยอาจสิหลายอยู่
ไปเนาะไปเนาะไปเนาะ
ต้องไปเพราะเป็นงานสีสันในมือนั่น และกะ แล้วก็สิมีเสื้อทีมให้พร้อมเด้ สิมีสิมีเสื้อทีมพวกสุดนักกีฬาให้พร้อม
ดิจิตอลดิจิตอล
หัวหน้าทีมก็คือ พี่แจ๊ค
แต่งพี่แจ็คมาเป็นหัวหน้าทีม <laughs> ประมาณวันที่สี่ที่ห้านี่แหละแต่ว่าให้มันทาสีโรงเรียนแล้วก่อนเพราะว่าตอนนี้กำลังสร้างโรงเรียนอยู่
วันใดวันใดวันใด
ชอบไปเลย ชอบมาหาเลย
อาจจะมีแบบ เออ ได้ข่าวว่าเตะกระต่อกับเก่งเลยเนาะ
เดี๋ยวเราก็เรื่อง
เก่งมันบ่
เรื่องอันนี้มือปืนนะครับ
เก่งมันบ่เดี๋ยวเสียหาทีมงานเพิ่นมาแข่ง เดี๋ยวเสียหาทีมงานจากบ้านนาห้อยปังมาแข่งเด้เก่งบ่
น่า
เก่งบ่เตะตะกร้อเก่งบ่
เก่งเก่งเก่ง
เสาทีมงานเดี๋ยวสิรับสมัครทีมงานเพิ่นมาให้มาแข่งกับบ้านเฮาให้เป็นสีสันสิเป็นเตะบานสิเป็นทีมนักเรียนมาประถมอันนี้คุยไว้แล้วเรื่องนักเรียนประถมเตะบานเตะตะกร้อสิเอา
คุยกับ เอฟ ซีได้คุยกับเฮา
สิเอา เตะตะกร้อเอาพวกเขาเป็นบ่ ทีมงานวัยรุ่นของบ้านบนคูนเป็นบ่
เตะบานน้ำเตะบานน้ำ
เตะบานบ่สุเจ้าครบทีมบ่ล่ะ
แล้วก็จะมีทีมบ้านโรงเรียนมานำ
ครบครบ
เอาที่จริงเราขอไปปรึกษากับนายบ้านพอดีได้ว่าเจ้ามีไอ้ ไอ้ไอ้พวกแบบว่าทีมงานน่ะครบทีมฟุตบอลบ่
ครบ
ครบทีมนี่
ครบครบทัก
มิน
บ่
เขาเลยพี่เคพามเด้อ
เอาคำคำพอเอาหมูมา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 ก็ได้
เพราะว่าข่อยน่ะเป็นคนจัดสุดมาให้แล้วคือมีสุดทีมงานของพวกวัยรุ่นอยู่แล้วแล้วก็ ก็คือแบบว่าพวกไอ้วัยรุ่นในบ้านแล้วก็สุดของนักเรียนก็ตั้งหาก แต่ถามเพิ่นว่าเพิ่นว่าก็บ่ค่อยมีวัยรุ่นปานใดแต่พวกเจ้าต้องจัดทีมมา อันนี้ก็คือให้พวกเจ้าจัดทีมมาแล้วมาบอกข่อยอีกทีแล้วข่อยสิจัดแจงมาเองว่าเฮ็ดจังได ในมือเปิดงาน
นี่ได้พอบอกจอยได้คนนี้ได้พอบอกจอย
พอบักจอย <laughs> พอบักจอยเหรอ
หัวหน้าทีมเนี่ย
ผีดอกสรุปแล้วกับมื้อนี้ก็คือว่า เว้ากับทีมงานวัยรุ่นทีมงานบอกสาวหนุ่มที่เพิ่นสิไปแข่งขันกับ ทีมงานอำมาลากากีทีมงานพลาแค่นั้นเอง ในมือเปิดโรงเรียนผู้ใดสัญญาแล้วต้องไปเด้อสิบอกให้
ไป
แม่นบ่
ไปไป
แต่ว่ามีรางวัลให้แน่นอนอาจสิมีหลายเกมหลายกีฬาแต่ขอให้ไปมีส่วนร่วมในงานนั่น เพราะว่าข่อยตั้งใจแล้วว่าต้องเอาแบบว่าเป็นทีมงานวัยรุ่นไปร่วมนำแล้วก็ทีมงานนักเรียน แล้วก็ตอนจบงานก็สิมีการจับของขวัญรางวัล
เอาปิ้งนะนะคนเหี่ยมนะ
ไปทอง
ป๊าดพี่น้อง อยู่ดีๆก็มาดูที่ดงผู้ชายกระดงทีมงานเลยพี่น้อง ก็แล้วล่ะกระดงแบบลูกหลานเองพี่น้องเอ้ย อย่าลืมเด้อพอได้สัญญาแล้วว่ามือเปิดโรงเรียนต้องไป
อ่าจ้าจ้า โอเค
พอได้ผิด
ตาย
พอได้ผิดนัดนะ อย่าลืมนะพอได้ผิดนัดนะ
เอ้าโบเบ
โบเบ
เอ้าเปล่า
โบเบคืออย่าง
โบเบที่แปลว่า
ไปย่างทอดเนื้อนั่น
บอกกินดิ
ผู้บ่าวกินดิบ กินแต่เนื้อดิบเหรอครับพี่น้องผู้บ่าวก็ได้ ในบางครั้งนะจ๊ะ
สนใจคนใดติดต่อมาได้เลย
ติดต่อมาได้เบอร์โทรกับ
อย่าลืมเด้อมือเปิดโรงเรียนอย่าลืมนะจ๊ะ ป้าพี่น้องเอ้ยไปอยู่บ้านตะโดดนะครับผมได้มาร่วมแข่งกับผู้บ่าวมื้อนี้โอ้ยตายครับผมน้องบ่พาออกมากับบ่เห็นผู้บ่าวบ้านนี้ว่าผู้บ่าวบ้านบุญคูณสิได้ปันนี้ติค้าพี่น้องพุ่นน่ะแซวๆอยู่
ดาสู้กำลัง
คือ
กระท็อป
<laughs>
มีน้อย
เจ้ากระโพดโพด
น้อยคนละผา
บ่
น้อยแต่ก็มี
กินแล้วรู้ความรู้สึกเป็นจังไดนอนหลับฝันดี <laughs> ล่าสุดพี่ดอก เมื่อนี้ก็ได้ออกมาหาพวก วัยรุ่นเพราะว่าสวัสดีพอลากำลัง กำลังเดินสายเรื่องเขาเข้าไปคือแบบว่ากำลังแบบว่า หาคนที่จะมาร่วมเกมในมืองานเปิดโรงเรียนอยู่ เพราะเขาต้องการ
หอมหุย
กลุ่มวัยรุ่นหรือว่า
แซ่บคักอาหารบ้าน
เยาวชนของหมู่บ้านแล้วก็สำหรับเอ่อเด็กนักเรียนเขามีอยู่แล้ว แต่ว่าเยาวชนของหมู่บ้านเขากำลังตามหาอยู่ว่าให้ครบทีมเพราะว่าเขาสิ พอลากำลังจัดกิจกรรมว่าสิให้ ทีมเยาวชนทีมวัยรุ่นน่ะไปแข่งกับทีมงานของอำมาลากากีก็คือทีมงานของพวกเขานั่นเองก็สิมีแต่พวกสาวสองอาจจะแข่งบานตีหรือแข่งอย่างก็ตามแข่งบานตีแล้วก็ไอ ชูบานอะไรประมาณเนี้ยพี่น้อง ก็เลยได้มามือนี่เลยมาหาพวกเพิ่นเพิ่นก็ take care พอลล่าดีเนาะจ้าพี่น้อง จังใดกา
เออไม่มีแหละ
พี่น้องเพิ่นกำลังมามัวแซ่บกันอยู่กับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องอันนี้ก็คือเป็นการมาถามไทยมาเว้าเรื่องสี่งานในวันเปิดโรงเรียนนั่นเองจ้าพี่น้องขอฝากไว้กับวันซ้ำนี้นะจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ป้า คือมีแต่ผู้บ่าวแท้พี่น้องบดีโพดโพ ว้าย ตายแล้วตายแล้วบดี